โบดำลำซิ่ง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 มา
สวัสดีค่ะ สวัสดีขอกราบกรม วันนี้นะคะ เรามาเยี่ยมยามถามข่าวซานเล้าบันเทิงศิลป์นะคะสแมนสมซื้อซานเล้าอยู่เด้พี่น้อง
<chuckles>
เปิดว่ามันหลงทางนี้ที่แรกก็เลยว่าบ่แม่นค่ะ แต่ว่าอาณาจักรยิ่งใหญ่มากนะคะ
เป็นงานบุญงานอิหยังเนี่ยค่ะ
งานเป็นงานวันคล้ายวันเกิดของน้องบู๊จักรพันธ์ลำเพลินนะคะบอส
อืม
แห่งซานเล้าค่ะพี่น้อง
อือ ๆ ๆ
บอสที่แบบว่าอายุน้อย อายุน้อยร้อยล้าน
อืม เออ
ตอนนี้เพิ่นกำลังแบบบายสีบายหยัง เขาเป็นครอบครัวสีเขียว
เออ
นี่เขาก็ใส่สีเขียวมาแล้วเนาะ
<chuckles> บู๊ย เออ คืออยู่แม่ จะใส่เขียวนี้ได้อยู่ว่ะ
เขียว ว้า อันนี้เขียวมันบ่หรอบัดนี้เวียงใส่ขาวก็คือเขียวขาววิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดแม่พี่น้อง
<chuckles> <chuckles>
ฮะ
เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวเขาพาเขาไปเบิ่งข้างในค่ะ ไปจ้า
แจ้งนะครับ ขอบคุณจากใจ
อีกหนึ่งศิลปินที่จะมาร่วมอ่าอวยพรในวันนี้ค่ะ พี่เวียงนฤมลพี่บัวดำล่ำซิงค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮักแพงกันค่ะพี่น้องนะคะ ขอให้น้องมีความสุขมากๆบ่รู้ว่าน้องเป่าเค้กไป อ๋อนะคะ พี่น้องคะขออนุญาตบอกนิดนึงถึงน้องบูธนะคะ น้องบูธนี่เป็นรุ่นน้องนะคะ เป็นรุ่นน้องที่เรียนวิไลนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดนะคะ เรียนเอกด้วยกัน
แม่นครับ
เรียนเรียนเอกคีตศิลป์ไทยหรือว่าขับร้องเพลงไทยนะคะ แต่ก่อนน้องบูธตัวเล็กๆบอบ่ค่อยเว้าผอมๆจอยๆบอกว่าเก่งค่ะน้องไส้เวียงคนนี้พูดไม่เก่ง เขาจะไม่พูดเลยนะคะ ตอนนั้นเวียงเป็นนักร้องเขาว่าในเขาแกรมมี่น้องบูธไปเปิดซาวให้
แม่นครับ ไปนำเอื้อย
ค่ะพาไปร้องเพลงคาราโอเกะพาไปงานวงวงลางลูกข้าวเหนียวนะคะ ขออนุญาตอวยน้องไส้จากหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนดีจริง ๆ นะคะแม่เป็นคนดีอีหลีนะคะ น้องบูธเป็นเป็นคนไม่ค่อยพูดตบมือให้น้องนะคะ ขอบคุณอีแม่เด้อแม่เด้อที่ฮักแพงนะคะน้องไส้น้องไส้เวียงคนนี้ แล้วก็รวมถึงพี่โบดำด้วยวันนี้ เป็นรุ่นพี่เรียนน้ำกันค่ะ เรียนมาด้วยกันตั้งแต่วิไลนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดนะคะ
ค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดน้องนะคะ จริง ๆ แล้วถ้าเป็นตอนเรียนหนังสือน่ะ โบดำจะบ่น้องสิบ่ทันนะคะ แต่มันมีช่วงหนึ่งที่ไปไปไปงานนำกันแล้วก็น้องเฮ็ดวิจัยหรือเฮ็ดอิหยังสักอย่างเกี่ยวกับหมอลำแล้วแล้วโบดำสอนอยู่ดุริยางค์มมสน้องก็เลยได้ไปปรึกษาเกี่ยวกับการเฮ็ดวิจัยหมอลำจังซี่แหมค่ะ
แม่นครับ
ทีนี้ก็เห็นการพัฒนาของน้องตลอด โบดำนี่ก็ถือว่าเป็นแฟนคลับน้องผู้หนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้หนูดูวงก็คือโบดำกับมีวงน้องกับมีวง ทีเนี้ยเวลาเข้าเบิงใน YouTube นะคะพี่น้อง เออเป็นอย่างคือเฮ็ดดีแท้ ทำไมแบบ มันน้อยมากเลยนะคะ ที่วงหมอลำแบบเข้าบ่ได้วงไงไหมคะแต่ว่ามีโชว์วัฒนธรรม มีโชว์ที่บ่งบอกถึงความเป็นตัวเองและกะ เรื่องเสียงเนี่ยบ่ต้องเว้าถึงเลยค่ะพี่น้อง เสียงออกมาเนี่ยคือเป็นเอกลักษณ์มาก ๆนะคะ แล้ววันนี้ไม่แปลกใจว่าทำไมแม่ ๆ ถึงรักน้องขนาดนี้ เพราะน้องเป็นคนน่ารักมาก
รัก มาก
Happy Birthday นะคะ
อีแม่สวดสวดให้น้องอีกจักเทื่อหนึ่งนะคะ
ขอบคุณด้วยกันค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณเอื้อย เอื้อยฮักอีหลีนะครับ ตั้งแต่สมัยเรียน ไอดอลผมคนหนึ่งเลยครับ ขอบคุณหลายๆ อีกหนึ่งท่านครับ อีกหนึ่งคนเอื้อยที่ซอย สมัยไปเฮ็ดวิจัยครับ จบได้ญ้อนเอื้อยครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ว่างหันเว้าซึ้งกันว่าค่ะ พี่น้องบัดนี้สิสิเว้าอันหนึง
เอออีหยังคะ
ปกตินี่บ่ใส่สุดสีเขียวจักเทียเด้อค่ะ
ชุดสี
ถ้าไม่มาสำคัญมากๆนี่
เออ
ใส่สุดสีเขียวคนก็เขียวบัดนี้
วันนี้เราเลือดเขียวขาวเนาะเขียว
เขียวขาววิไลนา
ครับ
ขาววิไลนาสิน
ศิลป์
ขอบคุณเอื้อยครับ เดี๋ยวให้เอื้อยไปพักกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ เดี๋ยวช่วงหนึ่งเดี๋ยวมาเฮามาม่วนนำกันนะครับ
ค่ะ
โอ้ให้จนตาเปียกเนาะ
พี่น้อง เขาเป็นผู้มีเกียรติบักคักเลย
นะทีมงานซันเรา
มึงพูดเซ็ตโต๊ะ
เอาเป็น
เขาพาพี่น้องม่วน
โลด
เมดเล่ของทีมงานสั้นเราห้องก่อนนะคะ
เออเออ
แล้วก็ให้ศิลปินรับเชิญที่มาลองไว้พรวันนี้กินเขาวกินน้ำก่อนจะเข้า
พอบ้านประธานเมืองเนาะ
บ่ทันได้เมื่อ
ค่ะ
พี่เวียงนฤมลพี่โบดำ
เชิญนั่งเลยครับ
มายังอยู่คือเก่าโซนวัฒนธรรมเดี๋ยวจะสักครู่
ได้สคริปต์ไปยัง
คือ
ได้ผลงานเพลงยังอ่ะ
สามารถล่ำลองได้
ธนาคารน้ำตาบอกให้
<laughs>
แล้วก็เขาก็เอา
หน่อยค่ะครับต้องลองเพลงนี้ธนาคาร
เออ
การขับร้อง
น้ำตา
ของ
เออยังก่อ
ของการขับร้องเพลงไทยอะครับ
ห่วงพี่ที่คูเวตบอก
ห่วงพี่ที่คูเวต
มาประยุกต์ใส่
เหงาใจในต่างแดน
ก็ถือว่า
เงาใจในต่าง
ห่วงพี่ที่คูเวต
ถือว่าโอเค
แดน
เออต้อง
ครับถือว่าประสบความสำเร็จในในเรื่องของร้องลำลำ
ต้องเหงาใจก่อนจังห่วงพี่เพราะว่ามันจังหวะมันจังสิเข้ากัน
นะครับ
มีเพลงร้องนำกันบ่
สมัยก่อนมสี่ก็เรียน
เขาเพลงอย่างเราเขาร้องกันได้ห่วงพี่ที่คูเวตก็ร้องได้
เรียนอยู่นาฏศิลป์ร้อยเอ็ดก็มีรุ่นพี่เพิ่นเพิ่นแนะนำให้ไปเฮ็ดงานจั่งซี้ครับ ไปร้องเพลงนำร้าน
มีเพลงใดที่ร้องคู่กันเนี่ยครับ
นำร้านเนื้อย่างนำร้านอาหาร
ลองร้องเพลงอย่างน้ำกันเนี่ย
ยังเหรอค่ะ
ร้องเพลง
ฮะ
เอาร้องได้
แดดแดด
ตั้งแต่
หมดเด้
เขาลองเราอยู่ตี
มสี่มห้าเลยครับได้โอกาสจากพี่เลาเริ่มไป
แดดเขาลองเราดิแดดแดดแค่โอ้ดอก
ร้องเพลง
ดอกแค่ไปแล้วเพื่อนลองไปแล้ว
โอ้ยมันจะเอาเพลงหยังไปร้อง
มีเงินเดือนเดะ มีเงินเดือน
เพิ่นร้องเมิดแล้ว
ส่งเจ้าของเรียนบ่ได้ยากนำพ่อกับแม่เดะเพราะว่า
นี่แหล้วเขามาสุดท้ายหมู่เนาะ
เพลงนั้นเด้
มีน้องอีกสองคนน้องก็เรียนอยู่จั่งซี้นะครับ
อันยังก่อ
ก่อนหมอนข้างนั่นเด้ค่ะ
เราก็บ่อยากให้ผิดหวังส่งเจ้าของเรียนเดะครับ
มันลองไป
บ่
เอาแต่ค่าเทอม
ร้องบ่ได้เด้เฮาร้อง
ขอสิขอแต่ค่าเทอมแต่ว่าค่าเหาอยู่
ฟ้อนหมอนข้างบ่
ไผสิขึ้นก่อนบ่ได้เด้ค่ะ
ดูแลเจ้าของเฮ็ดการเรียน เฮ็ดงาน
คันดนตรีขึ้นสิไปบอกว่าอย่าฟ้าวร้อง
กลางคืนหลังจากเรียนแล้ว
เฮาสิร้องอยู่เพลงนี้น่ะ
สี่โมงแลงเฮ็ดงาน
เออสิมาร้องเพลงเฮาบ่ได้
หกโมงอาบน้ำ
บ่ได้
ธนาคารน้ำตาข่อยแด่แด่แด่ข่อยแล่นขึ้นเลยเพราะมันเป็นเพลงข่อย
อาบน้ำแต่งตัว ไป ร้องสองชั่วโมง
บอกไว้ก่อนเลยคันผู้ใดเห็นชื่อป้ายตู้ข่อยขึ้นน่ะมันมีเพลงประจำตู้ข่อยห้ามร้องก่อนกัน
ร้องอยู่ร้าน หมูกระทะร้านเนื้อย่าง จากเคยเฮ็ดร้านหมู
เออ ๆ ๆ
ก็สิเพิ่มไปอีกร้านหนึ่งสังคมที่
บ่มีสิทธิ์แกะเพลงหลายๆเด้เพราะว่าถ้า
เออ
ไปเฮ็ดมาเป็นวัฏจักรวงเวียน
ถ้าร้องได้หมดทุกเพลงอ่ะมันก็จะไม่มีเพลง
ในการเรียนในการ
จดจำมันบ่ล่ะ
ร่ำเรียนและการเฮ็ดงานจั่งซี้ตลอด
บ่ได้แท้จริงหันแกะเพลง ร้องแต่เพลงเก่า
เฮ็ดมาตั้งแต่
เฮาต้องร้องอยู่แล้วเพราะว่า
ม.สี่ม.ห้าจน
คันขึ้นดนตรีขึ้นนี่มันมันมันต้องเป็นเฮาร้องอยู่แล้ว
จนเจ้าของเรียนจบม. หก ครับบัดนี้ต่อปริญญาตรีก็
ผู้อื่นสิร้องขึ้นก่อนบ่ได้ดอกแค
อืม
ได้มีโอกาสจากเป็นโฟล์กซองธรรมดา
ดอกหยังเนี่ย เสียใจขนาด บ่น่าไปร้องของเฮาเลย
ตามร้านอาหาร ก็มีพี่เพิ่นชักจูงไปเข้าเป็นเหมือนแบบว่าเป็น
เสียใจเลยบ่
แม่น่าเสียใจ
ผับครับที่ดังอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ด
เสียใจขนาด
อุ้ยฟ้าเหลี่ยมฟ้าหมอก
ผมก็ขออนุญาต
ป้าเลี่ยมแล้ว
ก็เป็นนะครับในผับ
ป้าเหลี่ยมใส่นี่
นะครับ
นี่เห็นบ่นี่
ก็
โอ้เพชรเพชร
สิเป็นแบบรายการนะครับ
เห็นบ่นี่
การเฮ็ดงานมันก็สิหลายกะขึ้นเช่น
เห็นบ่
เห็นบ่นี่
ตู้ข่อยเนี่ยมันสุดยอดอยู่แล้ว
ผม เรียน
คนแบบ
เรียนแล้วสี่โมงแลงหกโมงแลง
เป็นคนเห็นไหมอันนี้ก็มุกของแท้นะนี่
หกโมงแลง
มามาจากแบบ
ทุ่มหนึ่งก็ไปเฮ็ด
เม็ดน้อยๆนี่อย่าว่าเด้อ
ร้านหมู
เออ
บอกให้เด้อ
กระทะ ร้องเพลงนั่งชิล
เขาไม่อยากบอก
ร้านหมูกระทะแล้ว
ของเจ้าเท่าใด
ซื้อ
สี่ทุ่มก็เข้าผับต่อ
อันนี้ไข่มุกอันดามันบุตรเนี่ย
วัฏจักรการใช้ชีวิตผมก็สิมีแต่การเฮ็ดงานและก็การเรียน
เจ้ามาจากอันดามัน
มาจากอันดามันเลยเพราะว่า
นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้จนฮอดจบปริญญาตรีครับ
ส่งมาจากแบบใต้ทะเลเลย บ่ได้ขึ้นเทิงเรือเด้
อืม
หลังจากจบ
เพราะว่า
อ๋อ
แล้วก็มีโอกาสที่ได้ออกมา
มันจะโดนขโมยเพราะมันแพงมาก
เจ้าเจ้าจักเพชรอันนี้บ่ซ่าซ่าเจ้าจักเพชรซ่าบ่
เติมตามความฝันเจ้าของจั่งซี้ครับความฝันผมก็คือ
โอ้ซาร่า
เป็นหมอลำความฝัน
ซาหยัง
เจ้าของอยากเป็นหมอลำ
ซาหยัง
เพชรซาอูเจ้าจักบ่
ฝันอยากเป็นหมอลำมาตั้งแต่น้อย
อ๋อ โอ้บราซิลบาอะไรอย่างงี้เนาะ
เนี่ย
ก็ลองหลายหลายอย่างลองเฮ็ดวงเอง
อันนี้แบ่งมาครึ่งเดียวนี่นี่ บ่บ่ทันพอครึ่งนี่นี่
เอาส่งมายังไง
ล้มลุกคลุกคลาน
อืม
เพจส่งมายังไง
จนจนมาพ้อโควิดพร้อม
โอ้ยแค่เสียเจียวเดียว ไป
อ๋อ
เลย
สิ
สิบอกให้
กับ
มีเนาะนี่เนาะ
กับการ
แม่น
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยแกกันละ
ที่ได้เป็นเป็นระดับ
โอ้ย
ตัวนี้
ผู้บริหารพ่อแม่
เจ้าฮู้บ่อั่น
อุ้ยเพชรใหญ่มาก
ก็ไปนำเดะครับพ่อแม่ก็เอารถ
อืม
ว่าแม่นสองสามคาราคุณตีเนี่ย
ขี่รถ เอาฉาก
ดูถูก
เฮ็ดฉากทุกอย่าง
ใช่เหรอ
เจ็ดสิบ
ขึ้น หลังกระบะ
อ๋อหมายถึงว่าเจ็ดสิบกะรัต
เหมารถ
เจ็ดสิบบาทค่ะ
ไปนำไปจนแบบบ่ไหวกลับ
เจ็ดสิบบาท
สุดยอด
มามอง
อยู่ฟังคนหลัง
กลับมามองเบิ่ง
สมแล้วเวลาเพื่อนบอกให้
ค่ะ
ครอบครัวกลับมามองเบิ่งพ่อ
ไปตั้งวงตลกไหม
โอ้ยมันมีสรรพคุณเนี่ยพี่น้อง
แม่เจ้าของ เพิ่นคือ
เวลาไปไต่กบไต่เขียดนานี่เลยนานี่ไต่กบ
เราคือเฮ็ดให้เพิ่นแหน่
เออเออ
ไต่เขียดยาสะเอาเลยหมอแวด
เออ
เพิ่นเพิ่นบ่กล้า
บ่ต้องเอาไป
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
เอาเพชรนี่ไปจี้ใส่
เราก็เลยรู้สึกแบบบ่ไหวแล้ว
เหลี่ยมแม่มาแม่มา
กลับ กลับพอดีกับโควิด
แนมมาพร้อมติ
เห็นเห็นหอดตัวกบ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
โควิดก็
เห็นตากบ
อ๋อ
มีร้านอาหารเดะครับเคยเฮ็ด
เลย
<chuckles>
โว้ย
ร้านอาหารพร้อม
กบเลยมันบ่ได้ว่าถือเขาจับเราก็แบบเอามาเป็นอาหารเด้พี่น้อง
ร้านอาหารคิดว่า มันมันน่าจะพอกู้ได้
เออ
มันเหลี่ยมตาตาย
มันมันก็บ่ได้
มันเหลี่ยมค่ะ
แต่เราสิไป
ตาบอด
เออตาบอดจะได้ได้จับว่าแบบง่ายๆไม่ต้องทำอะไรเลย
บริหารเอง ก็ไปยากพ่อยากแม่อีกคือเก่ามัน
แค่กี่แบงจีนี่
มันก็เลยเป็นอิหยังที่สะสมเกี่ยวกับครอบครัว
เหลี่ยมขึ้นขึ้น
มันเฮ็ดให้ผมเมื่อยนำ
โอ๊ย
สุดยอด
หลายครับก็เลยได้เซา
เมื่อยนะบอพูดถือกล่อง
เซาทุกอย่างกลับมาอยู่กับ
เมื่อยเมื่อยอีหลีอะ
อันนี้นี่เฮานี่มาจากรัฐเลย
เจ้าของช่วง ช่วงโควิดนำ
เออ
รัฐ
ปิดตัวคิดทบทวน
รัด
รัสเซีย
หลายหลายอย่างแล้วมันสู้
เพชรรัสเซียเลยเนี่ย
รัสเซียได้บ่
บ่ได้
โอ้มาจากแบบ
อืม
วางแผนชีวิตเจ้าของใหม่
รัสเซีย แล้วทีนี้มันจะราคาสูงมาก เพราะว่าเห็นไหมช่วงนี้มันแบบ
ก็ได้โอกาสได้รับโอกาสจากทีมงาน
ผันผวนท่องสิกับผันผวนมันบอก
อันแล้ว
ระเบียบวาทะศิลป์ครับได้รับโอกาสจากพ่อเอก
เว้ยเนี่ย เพชรรัสเซีย
ได้รับโอกาสจากพ่อเปียกได้รับโอกาส
จะว่าจักกะรัตเนี่ย
โอ้ยหน่อยๆซ้ำนี่มันก็
จากผู้บริหารของทีมงาน
ว่างหานี่ละ
ห้ากะรัตอ่ะ
ระเบียบวาทะศิลป์ครับได้มีโอกาสเข้ามา
โอ้ห้าสิบบาทไปวะ
เข้าไปหาประสบการณ์ เข้าไปสร้าง
บ่ให้เล่นมุกแล้วว่ะ
เข้าไปตอบสนองความต้องการของเจ้าของ
ได้ อันนี้ได้
ตอบตอบสนอง
เออ
จังไดพี่น้องว่าคนเฮาอ่ะ
ความฝันของเจ้าของ เอาเข้าไปอยู่
ไก่เฮาว่าห้าร้อยค่ะให้เฮาว่า
ในช่วงนี้ กับโควิดก็มาอีกครับโควิดก็มาเรื่อยๆคือวง
ห้าสิบ ห้าร้อย ห้าพันให้ว่าไปสินะ
เออ
เพิ่นมีมีครบทุกอย่าง
ห้าสิบบาทพอนะจบจบเลย
เออบ่บ่ได้
ครับ แล้วแต่เราสิไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์เอาเราสิเก็บเกี่ยวได้หลายส่ำใดคือเพิ่นสอนทุกสิ่งทุกอย่าง
เออได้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 
อ่า
อิหยังนะเฮ็ดอิหยังนะ
ระเบียบแบบนี้หมายถึงว่า
ที่สุดมันคือยากแท
การที่ออกมาอยู่บ้าน้ แต่บ่ทันได้
มันยากกูจะมาหาซื้อใส่ยากหลายโอ้
บ่บ่ทันได้ออกนะครับบ่ทันได้บ่ทันได้ลาออก
สิมาถอดรองเท้ากันนะ
ออกมาตั้งหลักกับเจ้าของเพิ่นมามานั่งอยู่บ้าน
โอ้ โอ้ย ใส่สูทให้ผู้สาวก่อน
แฟนคลับแฟนเพลงจั่งซี้เพิ่นก็เพิ่นดี
โอ้ยมุเจ้าเฮ็ดอีหยังอยากอายฝ่ายฝนนึง
ก็เพิ่น เพิ่นเอาไว้
ว่าเขาเรียกว่า
เรียกแม่แม่อยู่
เพิ่นเพิ่นพร้อมที่จะ support ตลอดเลยครับ
พาลงมานี่ไปไป
ขอแค่ว่าเราอะ
ท่านเหลียวเฮา
ออกจากจุดนี้หมายถึงว่า ออกจากความรู้สึกที่บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังในช่วงโควิด
ขอบพระคุณนะครับความหักความแพงครับ สีเขียวนะครับมอบให้กับบูจักรพันธ์ลำเพลินนะครับหัวหน้าวงซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับในการเคลื่อนวันนี้นะครับ สถานการณ์ตอนนี้ฝนตกครับพี่น้องข้างกุ้มปิดนะครับ ส่งหัวใจสีเขียวครับ สุขสันต์วันเกิดให้กับพี่บูธจักรพันธ์ลำเพลินในค่ำคืนวันนี้นะครับ
ดีใจกับแม่ๆค่ะ เอฟ ซี ซานเล้าบันเทิงศิลป์นะคะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็น วัน วันคล้ายวันเกิด
พี่ฮัลโหลตัวเล็ก
ฟ้าฝนมาตกแห้งค่ะพี่น้อง
ส่งมอบกอลำตามคำขอ
ครับผม
กับกอลำที่มีชื่อว่า ภัตตาคารน้ำตา
เพลงเพื่อชีวิต
ครับความสุขกับพี่กับน้องครับ
จากใจแล้วเขาก็ ลาเราดำน้ำตาที่ป่าที่หน
แล้วที่เข้ากันบนดนตรีเฮานี่ มีเสียงสักมีเสียงสักก่อนเด้อ
เอามิกเอามิก
ถ่าสักก่อนเออปัดเครื่องกัน
เอาไก่กันสนะยับไปทั้ง
ปัดเครื่องกัน
ไปทางคุณเลี้ยงอีนั่นไปทางคุณ
มึงอย่าไปแกะปลั๊กไฟเลย
เพชรเพชรตากฝนอยู่ทั้งคุณเพชรตากฝน
โอ้ยหนาว
เออ ขออนุญาตนะแม่ถ่าข้าวเดียวแม่ใจเย็นเด้ออันผู้สาววัยรุ่นทั้งหลายต่างห้านใจเย็นเอาขอเสียงวัยรุ่นหน่อย โอ้ย กูอยากให้ผัวได้ยินเลยเนาะ ไป ทดสอบครับไป
อย่าโดนแห้งเลยเด้ออย่าโดนแห้งหลาย
ทำมาตรฐานอยู่แล้วมาแล้วบ้องนี่ ขอบคุณพี่น้องที่ซื้อบัตรก็แล้วกันนะ
เอาหนาวหนาว
เอาเอาหมอลำหมอลำก่อนมาค่ะ มีมากคือกันเด้อค่ะ มีมากคือกัน
นี่กัน
เนี่ย
ยำมาพี่เอ้ย
เอ้ยบ่
ยำมาพี่ยำมาพี่
เอาคนละคณะอันนั้น
คนละคณะเอาคณะ
คนละขนาดบ่
มัน
เออ
เออ
มาคนละส่วงนี้
เดี๋ยวหมูมันใหญ่ถ่ายสักก่อนเด้อเอา
ให้ฟ้อนน้ำในเด้อ
กูอ่อนซ่อนหมอลำผู้หญิงเด้
ป๊า ด
หมอลำ
สุดยอดหัวใจสีเขียว
หมอลำ หมอลำฟ้ายิ่งคือว่าเป็นไก่บัก
พระเอกบุ๊กจักรพันธ์
ไก่บักไหว
มื่อนี้ประชันกันกับแม่ท่องแปนกับ สุดแสนละคำคิดนำน้องลาคำเพ
สวยเนี่ยมา
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
เออเห็นกันเป็นทีมไหมฮะ
เอาซอยให้มันเร็วละไม่อ้าย
สวยนะแม่
มันจิล่าโมโพดประกล้าเบามันออกกล้อง
สีซอยกับซอยได้อว่าซอยสีซอยได้อเนี่ย
เอาซอยซอยกันนะ
ซอยซอย นี่แหละหมอซอย หมอคือพยาบาลบูนี่
สวยให้เอ่ยนะนะ
คือเป็นแม่ซี่
สวยให้เอ่ยนะ
บอบอนี่ให้หมอเบี้ยงซอย หมอซอย
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
เอามาเบิ้ง
นกคุ้มลี
โตนกคุ้มหลี
เออเอาตามเลย
นกคุ้มหลี
นกคุ้มลี
นกคุ้มหลี
บินข้ามไปไทย
บินข้ามไปไพ่
ท่านผู้ใดของใหญ่ขอเสียงนะจ๊ะ
เบ้าแม่ใหญ่
เอาเป้าขึ้นจานฟ้า
ได้ยินลมพันต้องพันต้องใบต้องเปียวเวินสาวลำก้าวเอิญก้าวเอิญส่วนไอ้ล้วนจองสาวนักน้องใจละทรงสารเสียงเป็นละสำเนียงบทก่อนบทก่อนต่อเพียงองค์ปองใจน้องไฟฟันหรือดีจะมีชายใดสงสารหวานขอให้หวานขอให้หวานน้ำสารส่งไปอ่ะเอาไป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 เอาไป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 สมฤทัยหัวใจรอคอยสมฤทัยหัวใจรอคอย โอ้ย ปาละบุญบังไฟ เต้ยให้เอ้ยแกก่อนแน่ละ
ได้บ่เนาะเนาะ
นักมนต์สาวลำซิ่ง
โอ้ไอเอ้ยโอ้โอ้ไอเอ้ยน้องขอชิดเชยบ่เคยได้แดนน้ำคงบ่เคยเห็นความหักแพงบ่ได้เห็นกันใจกระสันยังห่วงละเมอใจกระสันยังห่วงละเมอ มาไอมาเอามาไอมาน้องสิพาไปลองโคงไปลงเรือเข็มมาราฟังเสียงน้ำตนตาดดังอยู่ลื่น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 ดังอยู่ลื่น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  สิบคืนอีน้องสิทาสามภาษาละอีน้องสิอยู่มีสู่ละอีน้องบ่เว้าสิคอยเจ้าแต่ผู้เดียวเกี่ยวไปก่อนละอ่อนสอนนาไปก่อนอ่อนสอนนาอย่าป่าอย่าไหลกันนาอย่าป่าอย่าไหลกันเด้อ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 
ขอเสียงหน่อย
นี่คือทีมงานดำศิลป์
ทีมงานยังก่อใหญ่
ดำศิลป์
จำศีล
เออ
เบิ่งเจ้าหัวหน้าแล้วเนาะใส่ชุดขาวก็เป็นซี่
มาพบหน้าน้องพรานแอบตาหวานยิงนำวาสนา ชักนำให้มาพบเธอน้องไม่ได้นึกฝันว่าจะมาเจอเจอคนสวยเลิศเลอหยาดฟ้ามาดินคนสวยเลิศเลอหยาดฟ้ามาดิน
เรือแท้ๆเอียงคาจะภาพ
อย่าเฝ้าพอแล้ว อัน เฮาสิจ้างต่อเฮาสิเรียนต่อบ่เนี่ยแม่
เอ้าสอดแจ้งค่ะพระบริษัทแจ้งอยู่แล้ว ให้ทีนี้ก็หนีไม่ได้เงิน
คอย
เมื่อมาได้รถ
เมื่อบ่ได้บ่แม่มวนอย่างเดียวดิ ทีมงานผู้ใดเก็บเก็บเก็บไปเลย
ให้กูถามสักกัน
หญิงตัวคนเดียวเดินทางเปลี่ยวจากเมืองร้อยเกิด ฝนแล้วเนาะ ตอนนี้ก็คือเสร็จงานแล้วนะคะฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกฝนสมาดีคักดีแน่ตกบึมบึมบึมวันนี้พ่อแล้วงานเศร้าตกค่ะ ตอนนี้เศร้าตกแล้วแต่ว่าทางเนี่ยก็คือเปียกมอดยอดเลยนะคะ กะ สีอำลาพระจากพี่น้องเด้บาทที่เนี่ยนะคะก็ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่กดติดตามนะคะกับฝากคุณพ่อคุณแม่กดไลค์กดแชร์นะคะกับเป็นกำลังใจให้เด้ออย่าลืมติดตามที่ช่อง โบดำลำซิ่ง Official นะคะแล้วก็โบดำลำซิ่งแฟนเพจจ้า กับสารคามค่ะพี่น้อง เว้ยคุณป๋อ เว้ยข้างหลังใครอ่ะ น้องหนู น้องหนูฟินไหมวันนี้ <laughs> บ๊ายบายค่ะ
โบดำลำซิ่ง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 มาซิ่ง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 หมอลำโดยตรง